น้าประภาทำงานที่นี่เหรอคะ
แล้วหนูเอมมาทำอะไรที่นี่จ๊ะ
เอมมาสืบความลับนิดหน่อยค่ะ ทำไมน้าประภาจำเอมได้ล่ะคะ
ทำไมน้าจะจำเอมไม่ได้ล่ะน้าเห็นเอมมาตั้งแต่เกิด
ฮะ
ไม่สิน้าเห็นเอมมาตั้งแต่ยังเด็กๆ
อ๋อ <laughs> เออน้าประภาคะ อย่าบอกใครนะคะว่าเอมเป็นตำรวจ ที่สำคัญ อย่าบอกแม่นะคะว่าเอมมาที่นี่ เอมไม่อยากให้แม่เป็นห่วง น้าประภารู้จักแขกในห้องนั้นไหมคะ
อ๋อ รู้จักสิ ชื่อป่าออสเขาเป็นขาประจำที่นี่ แล้วก็เป็นซีกับกำนันมงคล
นั่นไง ดูไม่ผิดจริงๆน้าประภาพอจะช่วยอะไรเอมหน่อยได้ไหมคะ
อืมเก่งมากเลยค่ะ
อืมแล้วหนูไม่กินกับเสีย
สวัสดีค่ะเสี่ย
สวัสดีอ้าวว่าไงจ้าน้องพาคนสวย
วันนี้ค่ะเสี่ย มีน้องใหม่เข้ามาคนหนึ่งค่ะ จะพามาให้เสี่ยรู้จักค่ะ
อ้าวเด็กใหม่งั้นมาเลยมามาจะได้รับน้องใหม่
เข้ามาเลยจ้ะหนู สวยไหมคะ
สวยครับ
<laughs> มานั่งนี่เร็ว
สวัสดีค่ะเสี่ย
สวัสดีสวัสดี
เสี่ยคะ
ครับว่า
น้องเพิ่งมาวันนี้วันแรก เจ้าของร้านฝากมาค่ะเสี่ยว่าให้น้องเนี่ยมานั่งดื่มนั่งดริงก์เป็นเพื่อนได้ แต่ห้ามล้วง ห้ามจับ ห้ามพาไปข้างนอกนะคะ
อ๋อได้ได้ได้เข้าใจยังใหม่อยู่มามานั่งกินด้วยกันอยากดื่มอะไรสั่งมาดูแลเครื่องดื่มให้น้องเขาด้วย
ระวังตัวนะลูก
เอ้าแล้ววันนี้ไม่นั่งกับเสียเหรอ
คือพามีแขกอีกโต๊ะหนึ่งอะค่ะเสี่ย แต่เดี๋ยวจะรีบมานั่งดื่มเป็นเพื่อนนะคะ ฝากน้องด้วยนะคะเสี่ย
ได้มานั่งนี่หนูมานั่งนี่
โถเอม ทำไมต้องเอาตัวมาเสี่ยงแบบนี้ด้วย พี่แคล้ว สวัสดีค่ะเสีย น้องเขาดูแลดีไหมคะ หรือว่าเอม มาสืบ เรื่องพี่แคล้ว
เสี่ยคะ เดี๋ยวขอตัวสักครู่นะคะ
ได้
ดื่มเลยค่ะเสี่ย
เอาแถวมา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 
สายเปล แกว่งไกวเหมือนหัวใจ จะขาด